มีคนขาวดาวเลยวะาบุ๊มบิ๊มาเขาแต่งไปยูไทยกับยูปะยูยูโอหลายคนคอมเมนต์ว่าอยากได้น้องเป็นแม่บ้านหไปเห็นน้องให้คนดูอี่นในใจบ่อยากได้เป็นน้องเป็นภรรยาบ่ฮ่ากายจะใบดีอีกเท่านึงทุกคนเลยเนะ ตอนนี้ครับก็มาตามติดวิธีชีวิตน้องจอนคนงามคือเก้าได้เพราะว่าเพิ่นไปติเกี่ยวเข้าส่วนลายบรายูติดเกี่ยวเข้าซอยอพี่ไอ้เพิ่นแมนบ่แต่ว่าทางบ้านพีนลล่ไอ้เพิ่นคลามล้ายไปไปอะไรนะไปเกี่ยวว่าได้ถ้าเพิ่นเมื่อบ้านแล้วก็ต้องเตงก็ต้องในเมื่อนั่งคมไปก็คือ,องงพี่ไอ้ของเล่าต่างบ้านนะบ้านบางก็งอทุกคนเลย เอ,อือยลาวันไปสั่งกับข้วอยู่บ้านบางกวงอบ้านบางกวง,งอนี่เวลาเกี่ยวข้าวถ้ากัญห์เฮ็ดฮีดนี่ต้องเมื่อเม็เมดทุกคนเลยไว้อยู่ในในไฮในส่วนอ่ะสันต้องเมื่อวันนี้น้องเพิ่นกัดไปไปมาๆในนี้แหละยามเพิ่นแล้วฮีดทางพุน่นเพิ่นกับจะไปเกี่ยวข้าวซอยถ้าว่ายามเพิ่นเฮ็ดฮีดลาก็กลับมาแขงแรงเทียงเอ้าวันนี้ก็มาตัดเห็ดฮิดสิตนอ้องเพิ่นคือเก้าตัวนี้ ก็มีอาหารหลายอย่างอยู no ่มื้อนี้ก็มีห้อยมีผักบ่แม่นผักกูดผักยาวเอาหนูกูดภาษาพวกเจ้าเอิ้นได้อันนี้ตวยฮะกระตยกระตยกระตยตยภาษาเพิ่นภาษากระูสิเอิ้นกระตยกระตูบ้านเพิ่น้คนเด้กระตยอันนีเด้ักบงนี่ bumi bahasa Pak Bung. Pak kan? bahasa bahasa. Kado Ani bahasa Kado Ier Ramuang, tampil bahasa Viet. Ramuang. Ramuang. Ani deh bahasa Bajau. เอน่ได้อัตวงอัตวงหัวภาษาเออนี่ยอัตวงบาหาาภาษาไอเสียภาษาเไอเสียออนอตองอตองนั่นแหลมเหนาะไม่ได้เหนาะโอ้ทางพุนฮยังกินในต้นตัวนี้หมักบวบลายได้ยู่สวนเพิ่นเเก็บได้ตามสบายเลยกคนเลย กินมะบวบพิ่นกระสีเพิ่นสีกแกงหรือสีครัวก่อนบอกมะบวบจะจะทำแซ่กับซีนี่วะเออแล้วแต่เออแล้วแต่มันนี่พิ่นมีซีนหมูป่าหาได้ตามหานเพิ่นขายประจันเ <laughs> มนูเพิ่นเห็ดซีนหมูป่ากับนี่ผักนี่ หมู่บ้านแห่งนี้อสออนม,กนอนมักพริกดีเด้อทุกคนเลยน้องคพนมักเฮ็ดพริกดองม่ได้เฮ็ดแล้วบ่พริกดองตรงนี้บ่ <laughs> เอาไห่เลยสิตัดกลนหอยนี่แม่ตัดบุเป็นตัดบุเป็นเยอะเลยนี่นี่นกมีนกถึกถึกแงงพอปะมีนกเลยถึกแงงพอตอนนี้เจ้าสิทำอะไรก่อนตำตำมะพริกตำมะกเผ็ดมักเพ็ดแล้วสักพวกเจ้าเอิญเหรอใดเตียวเตียว พูดว่าภาษาภาษาไอเออร์เนี่ยเลยเตีเ้ยวเอาเอาเอาภาษาอยู่คายคือกันบางบางคำก็คือกันในคนบางคำกับคือ,คอคเลยนะกระตู้กับกระโดมันก็อยาายคือกันอันนึงกะตู้อันนึงกะโดเตียวกับเตีเ้ยกันเนาะซากที่พวกเจ้าเอิร์เนี่ยอะไรเรียรเรียมันเรีย มเตรียแม่บ่ถือบ่อย่ถือนเรียบางคนกันเตรี้ยนเรียแต่บอกคนเจ้าอะไรเจ้าอะไรเออไม่ได้อะเปรียนเรียนเตรียนเรียนเรีอ่ะยากเนาะคนโนเท้ามันจึงออกเสียงตัวนี้ได้เนาะเรียหอนวะใส่หมวกให้อนวะ Há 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 Chào mọi người Cả thơn nữa Cả thơn Ờ chắc đây Một ít cơn áo, áo, Đó Hên hết cơn Há Bỏ vào một chút mới hên mụt lên Đó Rồi xúc xí mơ lấy đây sút xí อันนี้คือวิธีชีวิตน้องเพิ่นในแต่ละในแต่ละวันดูในแต่ละมือตื่นเช้ามากกับก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กเป็นวคํำแรงลงมากก็ก๊อกก๊กกิบก มืออื่นบ่ได้บ่ได้ไปเกี่ยวข้าวหรอกไปไปอ๋อไปนอนต่อจ้าเป็นมืออื่นเพิ่นสิไปนอนบ้านวังปะงอแต่จริงๆอยากไปอยู่บ้านวังปะงอมันเข <Baz. S 1> ้าคลำลายบ่อยากไปจ้ะแต่ว่าให้ไอ้เคยจะไปได้หรือเปล่คนอื่นเข้าได้สอบอะไรเอ่ยมีดจ้าระบ่มีดมีดเนาะเอามุนไม่บ่อยจิ

จะเป็นแม่ชื่อเฮือนได้เลยได้กก่อหลายคนคอมเมนต์ว่าอยากได้น้องเป็นแม่บ้านหูไปเห็นน้องให้คนดุไอเห็นในใจไวอยากได้เป็นน้องเป็นพันรายนาบ่ฮ <Gesch> ่าถ <laughs> ักม en <ills> <int ans otted> ีอยู่บางคนก็แซ่อยู่ขวาตาถ้า ไทยน้องไปอยู่ไทยนี่เขาอะได้แต่เขาอะได้มาอยู่ลาวทีอยู่ไทยได้บ่ได้เปล่าไปอยู่ไทยได้บ่ได้ไดขา้าวตาข้าแต่งกันได้ถ้าเข้าแต่งแล้วให้เขามาอยู่ไทยได้เอ้าสุดท้ายบุ๊มบั่นบุ๊มบั่นอันนั้นเน,ะนาะอันนี้บ่สีเงะบุ๊มบั่นผ่านโตัวเมน อ๋อได้อาหารแฉบแล้วหนซีเมนอพกอกินได้ปะพอกินได้บ่หนิอันนี้กินได้ปะได้ไดเออเอาเมนบะเมนพานโอ้ได้กินซีเมนบุหัวโลเทารคุนคายไอโจ๊กพุณเบยูซื้อน้ำไม่โจ๊กพุบยูลูกลับโอ้ซีเมนทุกคนเลย เอาเด้กินเนื้อเมนมาหนินี่ปอโท่แศีบแสบคนงามเห็บต้องแสบแล้วนี่ถ้าเข้าแต่งไปยูไทยกับยูป่ะยูยูอ๋อเฮ็ดกินมีคนกับมกักแล้วะเดี๋ยวคนดู ขั <c ười> ้นตอนเพิ่นสีแร่ชิมก่อนเดีย๋ยวมาพาเพิ่นมันเข่าแห้ง <c ười> 10ปีกูเคยมีภัยเอาเอานองไปรับเพิน่น <c ười> <c ười> ไก่ถ้าเป็นโตเวียนขายโตเท่าไหร่ผูเป็นโตอ่ะบุบคเคยซื้อโตละแสนพีโตละแสนประมาณนั้นเป็นไก่เวียนไก่เ,เวียนจำเียงอู้เป็ดตัวแสบเสะเลยจะเห็ดไหมไ้เกินน้ำลายก่อนแหละเอาสุดยอดนี่ 有。 คือว่าทางนี้สัตว์ป่าเนี่ยยังมีหลายเนะเขาจังได้ไหมบอสไม่มามทางบ้านไอ้นี่บมมมม่มีแล้วสัตว์ป่ายามมีบ่มีล้ดแม่รับผ่าก็เนอะละผ่าตัวนี้มันเข่าแห้งอือ <laughs> เอาเอาเอา็นาะ Ya. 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 Ya,

ก, <S <S กินลาบเบอรแลวแ,แต่ไม่ครัวเฮดโอ้ยเด็กหน่อยลินตะมวนในขณะที่เขารอทานองเป็น,นไปเก็บผักนี่โอ้เด็กมกมาลินหน้าบ้านพักทั้งได้ละ ทางเลอผักผักนิจาบ่ะนอะบายเร่อยเหล่มนาวจะอาบนาวรึเป่ายัง โอ้อ <แก S 1> จะบอ่อาบก็ได้มันงามแล้วเฟอร์เฟคแล้ว <c oughs> หอมหอมเปใช่ไหมหอมเปจ้ะใส่หอมจีนหรือเปล่าใสรร่หอมจีนหอมเป่ะหอมแท่งเลยเนะี่ยมดแทงอะไรไอเ <c oughs> อ้า <c oughs> ไ,ไอได้สองใบเลยพอเลย <laughs> <Điều kếm. cười> Ôi lườm nào, đấy. Vào đấy nào. À, này. Vào để thẻ lườm nào. Anh đi đường, đường phải chích, đường 11. Nào thì sút, dù ban <laughs> của cho men đường này. Đường 1. Đường 1 nào? Đường 12, đường 1. Ôi. thì ốp thì sút men đường này. Đường 3. Đường 3. Ai bán men. เดือนใดที่เฮามีคู่เฮาก็สีอบอุ่น <c oughs> เดือนนั้นแหละ <c oughs> <c oughs> เดือนสิบสองจ้ <c oughs> ะเดือนสิบสองมีคู่ปะขาดาวเขาดาวมีคนเขาดาวเลยปะบัวมีว้ายตัวการคนเขาดาวปะ AH? <G arn. S 1> ตัวการต้องการอันนี้ก็เก็บไปเลยละ่ะต,ตัวน้อยเออตัวอะไ เอาอไอ่้เอฟซีไอเขาจิมาเขาดาวให้ปะเอาเอาแย่ทำอิดก,กับว่าซว่าคั่วเนาะจะว่าสิคั่วปะซีนเมน,มนอ๋อเดี๋่วใส่มาคั่วเดี๋ยาไอพันอยากินอยากินลาบจัดให้เลยเนาะโบยีกสำหรับแม่คั่วโมเมนต์แม่โคแม่คั่วโอเคแล้วเนเแล้วเตเจ้า <c oughs> อุยยๆอะไรนี่อ๋อขาขาไอ้แบขาไอ้ปะขาคิงขาิงพักจะมีพักอะไรบ้างจะเอาพักอยังไนใบยแมงบวแมงบงจะยานแมงบงปะ โอ้ยโอ้ใบกีบชุดอันนี้คือเป็นแนวนี้เนาะจะเนีรหามได้น่าแห่งอ่ะไอ้น่าแห่งอ่ะแม่โอ้ยพักนี่งามงามมาบบเพันตัคนนี้สุดยอดเลย ไอ้มักเอียลอกกินคือยอดมันยอมบวบหยอดอ่าบักอึชีนกับหยอดผักกะหล่ำปี้เจ้าปลูกบ่แม่นเอเดี๋ยวมันคับงามฝนตกมันตายเเพราะว่าอยู่นี่ฝนตกหลายกว่าแดดเนาะดแล้วบ่ผักจ้กลับบ่พานี่กลับกับลา้แล้วแ ก็จไอ้กินเลยสิเอาให้เออเอาเอาเลยเอาเลย,เลยจ้าบัวรำพาจ้าพ่อแม่บัวรำพาแม่ <Man. S 1> นนางเลิศพักไอ้เลิศป่ะแม่ละไ <c oughs> อ้กำลังชิวานผักตะนหนึ่ง <c oughs> บัวรำพาพูนอยู่สมันาเขตบัวรำ <c oughs> พาผักต้นเดียวคก็เอิดขักบัวรำพา,าอ่านี่อันบัวไหมอันนี้บัวแม่อีตู้วะ อันนี้แหละบัวละาผาบัวแมนเอรอผักบัวละาผากระชสมั้งอีตูเนาะผักไอเลือผักบัวละาผาโตผักโตอันนั้นเยอะใายคือนั่งเลยเอ้ยเนี่ยใายคืออีตูผักบัวละาผาแมนเลย่าคลายคือนั่งตูคใายคือผักผักผักกะเพราอ่ะแมนอ่ะฮะเยอะเพราอ่ะฮะประมาณนั้นแหละ อันนี้มันแม่นนั่งเลิศเลิศล,ล้ำเลิศลายตัวนี้เอาบอกแล้วแต่แล้วแต่ไอสิกินกับลาบใช่ไอ๋อกับเลิศไอสิกินกับเจ้า,ากินกับลาบถึงแซ่บกินกับเจ้าถึงแซ่บ Ni park pail, bà xã giao hơn nữa đẹp park pail park pail man persoon persoon man bà xã i earn a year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  man mật ong a ไ่นยงแรอคไข่เงะไข่นยงคือก้าเรยว่าน้องทามันสิเก็บเันบ่อโอ้ภาษาบ้านไหนกัผัก่ยงคือกันแกงใส้นม้บ้านไหนแกงใส้นม้แซ่โอ้ผักแพลนี่สัวกับไก่เนาะมีไก่มาน่ากินไก่กิน แกไก่มันบ่ได้ซื่อๆข้าวหน้าสั่วไก่ครับโอ้ยไก่ tui xì nó, nè, màn bùi này cây chích mục tôi buộc hơi buộc bò? điền đường xì nè đường đây mình xì dạ, bà cân phải nằm như thế cơ cái kèng áo đường 3 đường xì bộ đáy bốc bộ đáy bốc xôn xôn nó

แล้วยังบ่ทันได้อาบน้ําบ่หนาวจังน้อยกินข้าวก่อนเอาทุกคนเอาสํหรับอืมเได้มาตามติดพิธีชีวน้องคือเก่าในบ้านห้องนี้ได้เออน้องเป็นคนที่ดุบันและเป็นคนที่ฮูเวียกฮูงานหงานคนที่ยังเศร้าโศกได้แนบ่2 ไปให้ไปยังไงไปเกี่ยวข้าวไปเกี่ยวข้าวเออเอมือนน้องเพิ่นไปเกี่ยวข้าวบริบาลแหละเนาะขอบอกขอบใจทุกคนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามอ่าช่องคมพาวดอเนาะอัพเดทวิถีชีวิตน้องเพิ่นเรื่อยๆให้ทุกคนได้รับชมแต่ละมื้อน้องเพิ่นเห็นยังนะครับเนาะขอโชคดีด้วยคุณเด้อ